หนี้จากการใช้บัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นหนี้จากการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ หรือหนี้จากการถอนเงินสด ล้วนเป็นหนี้อันเกิดจากการใช้บัตรเครดิตด้วยกัน จึงมีอายุความ 2 ปี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/34 อนุ 7 ไม่อาจแยกบังคับนับอายุความแตกต่างกันได้ การรับสภาพหนี้โดยการชำระหนี้บางส่วนที่จะทำให้อายุความสะดุดลงนั้นลูกหนี้จะต้องเป็นผู้กระทำหรือยินยอมให้กระทำดังนั้นการที่เจ้าหนี้ซึ่งเป็นธนาคารหักถอนบัญชีเงินฝากของลูกหนี้ซึ่งมีกับตน เพื่อนำเงินไปชำระหนี้บัตรเครดิต อันเป็นการใช้สิทธิ์หักกลบลบหนี้โดยมิได้มีข้อตกลงกันไว้ขณะทำสัญญาเงินฝากและมิได้มีข้อตกลงกันไว้ขณะทำสัญญาใช้บัตรเครดิต ดังนี้ แม้ลูกหนี้ไม่ได้โต้แย้งคัดค้านก็จะถือว่าลูกหนี้ยินยอมในการกระทำของธนาคารเจ้าหนี้ดังกล่าวด้วยหาได้ไม่ กรณีไม่ถือว่าลูกหนี้ชำระหนี้บางส่วนอันเป็นการรับสภาพหนี้ซึ่งจะมีผลให้อายุความสะดุดหลุดลงได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5384/2551 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ช.ป.ท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089-214-2456 083-739-5555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หากยูแคร์ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ